พิธีกรช่องดังแจ้งความเปิ้ลไอริณหมิ่นประมาทโกงค่าตัว ปอเปี๊ยะกาลเวลา พิธีกรชื่อดังแจ้งความกลับ เปิ้ลไอริณ ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หลังกล่าวหารู้เห็นอดีตผู้จัดการ ฉกเงินค่าตัวระบุขอพึ่งกระบวนการยุติธรรมดำเนินคดีให้ถึงที่สุด วันที่ 12 มิถุนายน 2566 เมื่อเวลา 13 นาฬิกา นางสาวกาลเวลาเสาเรือนหรือปอเปียอายุ 37 ปี พิธีกรรายการคุยทะลุดราม่าช่องเวิร์กพอยต์ พร้อมด้วยทนายเกิดผลแก้วเกิดเข้าพบพันตำรวจโทสุวัฒน์โพรีสารวัตรสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิต เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับเปิ้ลไอริณศรีแก้วนักร้องนักแสดง กรณีกล่าวหาว่าร่วมกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวฉกเงินค่าตัวในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นางสาวกาลเวลากล่าวว่าคดีนี้ได้มอบหมายให้ทนายเกิดผลแก้วเกิดเป็นผู้ดำเนินการส่วนกรณีมีข่าวว่า เปิ้ลไอริณแจ้งความตนเองในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ขอตรวจสอบกับพนักงานสอบสวนก่อนว่า ได้รับแจ้งความข้อหานี้หรือไม่ถ้าหากมีก็จะดำเนินคดีกับเปิ้ลไอริณ ในข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จให้ผู้อื่นได้รับโทษทางคดีอาญาเพิ่มเติม และต้องดูว่ามีการกระทำความผิดกี่ครั้งเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเปิ้ลไอริณ มีการโพสต์และให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลายสำนักซึ่งเป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ เรื่องที่เกิดขึ้นขอพึ่งกระบวนการยุติกรรมแทนคำพูดทุกอย่าง และมอบหมายให้ทนายความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดพร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ และพร้อมน้อมรับทุกความคิดเห็นขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและรับฟังทุกความเห็นต่าง เรื่องที่เกิดขึ้นตนเองเป็นห่วงว่าจะกระทบกับแม่และทางช่องแต่ผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจตลอด ให้ถือเป็นบทเรียนและเป็นประสบการณ์เราเป็นพิธีการอาจจะต้องเจออะไรอีกเยอะ และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็สอนให้มีสติ